ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิดแต่ละชีวิตไม่ผิดเจ้าลอย
คืนวันนั้น ฝนตกหนัก พายุพัดอย่างแรงกระหน่ำเม็ดฝนให้สาดลงสู่พื้นดินและท้องน้ำ ประดุจเม็ดฝนนั้นเป็นของแข็ง เรือเมล์โดยสารลำหนึ่งแล่นออกจากบ้านแพน มุ่งหน้าสู่พระนคร บรรทุกคนโดยสารเต็มเพียบ แล่นฝ่ากระแสน้ำท่ามกลางเสียงฝนและพายุที่เพิ่มกำลังรุนแรงขึ้นทุกที ขณะนั้นเป็นเวลาค่ำมืดสนิท คนโดยสารบางคนงอตัวเอนลงหลับในเนื้อที่เท่าที่พอจะหาได้ บางคนก็นั่งกอดเข่ามือมองไปข้างหน้าซึ่งมีแต่ความมืด เสียงฝนเสียงลมกระทบผ้าใบที่กั้นข้างเรือเกือบจะดังกลบเครื่องยนต์นั้นเสียสิ้น แต่เรือยนต์ลำนั้นก็ยังแล่นก้าวหน้าคืบคลานไปด้วยความพยายามเหมือนกับว่าเป็นสัตว์มีชีวิตที่ถูกบรรทุกด้วยสัมภาระอันหนัก และถูกต้อนตีให้เดินไปตามทางที่ลำบาก กันดาร เสียงพูดเสียงคุยในหมู่คนโดยสารซึ่งดังอยู่เมื่อเรือเริ่มออกจากท่านั้นค่อยๆเงียบลงไป คงเหลือแต่เสียงลม เสียงฝนและความกระเทือนแห่งเครื่องยนต์ที่แสดงให้รู้ได้ว่า เรือลำนั้นยังเดินอยู่ นานๆก็มีเสียงคนหาวดังๆหรือถอนหายใจ เสียงคนเปลี่ยนท่านั่ง หรือหยิบข้าวของที่ติดตัวมาดังสลับขึ้นเป็นครั้งคราว เรือลำนั้นแล่นผ่านบ้านเรือนที่คับคั่งในบริเวณอำเภอ แสงไฟฟ้าฉายออกมาจากโรงสีข้างลำน้ำกระทบเม็ดฝนที่สาดลงมามิรู้สิ้นสุด และดูเหมือนม่านที่ทำด้วยน้ำมากั้นไว้ พอเรือเริ่มผ่านบ้านเรือนที่มีประปรายอยู่นอกอำเภอออกสู่ท้องทุ่ง สายลมและสายฝนก็กระหน่ำลงแรงขึ้นกว่าเก่า คนโดยสารจำนวนมากที่นั่งหรือนอนอยู่ในเรือพากันขยับตัวเหลียวซ้ายแลขวามองดูหน้ากันอย่างไม่สบายใจ พอเรือแล่นต่อมาอีกจะเข้าหัวเลี้ยวที่เรียกว่าคุ้งสำเภา กำลังแรงของพายุก็มาปะทะเข้ากลางลำเสียงใครหวีดร้องเสียงคนตะโกนเสียงเด็กร้องจ้าขึ้นด้วยความตกใจ ที่กำลังหลับอยู่ก็ทะลึ่งตัวขึ้นสุดแรง ทุกคนถลันตัวพุ่งเข้าใส่กราบที่มิได้เอียง ทันใดนั้นเรือก็โคลงกลับมาอีกทางหนึ่งด้วยกำลังถ่วงสุดเหวี่ยง ท่ามกลางเสียงร้องที่ฟังไม่ได้ศัพท์และเสียงรัวกระดิ่งของนายท้ายซึ่งดึงสายกระดิ่งด้วยความตกใจ ปราศจากสัญญาณใดๆและเรือนั้นก็คว่ำลงทันที เครื่องยนต์ในเรือคงเดินต่อไปอีกครู่หนึ่ง สั่นสะท้านอย่างแรงแล้วก็หยุด เงียบ เหมือนกับหัวใจสัตว์ที่เต้นต่อสู้อย่างแรงเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ต้องหยุดลงเมื่อความตายมาถึงตัว ท้องน้ำตรงนั้นมืดสนิท ทั้งฝนและพายุ ดูเหมือนจะเพิ่มกำลังแรงขึ้น ดุจว่ามัจจุราชนั้นยินดีในชัยชนะของตน เสียงคนตะโกนโหวกเวก เรียกหากันในท่ามกลางความมืด แต่เสียงนั้นลอยไกลออกไปตามกระแสน้ำที่พัดเชี่ยว ในที่สุดเสียงทุกอย่างก็หมดไป คงเหลือแต่เสียงลม เสียงฝน และเสียงกระแสน้ำกระทบผ่านต้นอ้อ ต้นแขม และรากลำพูที่ริมตลิ่ง ธรรมชาติยังคงสำแดงกำลังอำนาจอันมหึมาโดยปราศจากความรบกวนของมนุษย์ เช้าวันต่อมาพระอาทิตย์ทอแสงอันแจ่มใสเมื่อรุ่งอรุณ น้ำฝนที่ติดอยู่ตามใบไม้ กอหญ้าต้องแสงอาทิตย์เป็นประกาย เมฆฝนที่ทะมึนอยู่เมื่อกลางคืน คงเหลือในสภาพเหมือนปุยนุ่นเล็กๆที่ถูกลมพัดปลิวไปติดขอบฟ้า นกยางฝูงหนึ่งบินผ่านท้องน้ำตรงคุ้งสำเภาไปอย่างเชื่องช้า มุ่งหน้าไปหากินกลางทุ่ง ธรรมชาติลืมโทสะที่บังเกิดเมื่อตอนกลางคืนนั้นแล้วสิ้น และเริ่มวันใหม่ด้วยอาการอันแจ่มใส เหมือนกับเด็กที่ยิ้มเบิกบานทั้งน้ำตา กรมการอำเภอ เจ้าหน้าที่ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และราษฎรแถวนั้นอีกมากมายที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่กลางดึก ต่างก็พากันแหงนหน้าขึ้นดูฟ้า แล้วก็ก้มหน้าทำหน้าที่อันขมขื่นบีบรัดของแต่ละคนต่อไป บนตลิ่ง ท่ามกลางแสงแดดเรื่อเรืองของยามอรุณ มีศพคนที่จมน้ำตายแต่เมื่อคืน วางเรียงอยู่มากมายหลายศพ ทุกศพยังสด และดูเหมือนคนนอนหลับ บรรยากาศอันสดชื่นในยามเช้า เสียงนกเล็กๆที่ขับลำนำอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้และเสียงไก่ขันรับอาทิตย์อุทัย จะไม่มีวันปลุกให้คนเหล่านี้ตื่นขึ้นมาอีก ในหมู่ศพที่นอนอยู่นั้นเป็นหญิงก็มีเป็นชายก็มี ที่เป็นเด็กก็มี เป็นหนุ่มสาวก็มี และที่เป็นคนเข้าปูนชราแล้วก็มี บ้างก็เป็นคหบดีมั่งคั่ง เดินทางไปธุระ บ้างก็เป็นข้าราชการ บ้างก็เป็นสมณะ ต่างวัยต่างเพศ ต่างอาชีพ แต่ละคนเคยมีอาชีพ มีลมหายใจมีความรู้เคยทุกข์เคยสุขเคยรู้ร้อนเย็นของอากาศ เคยหัวเราะเคยร้องไห้ เคยรัก เคยทรมาน แต่ละคนมีชีวิตที่เป็นของตนเองแต่ก็มาสิ้นชีวิตนั้นลงพร้อมๆกัน หลายชีวิตมาร่วมทางกันครั้งเดียว จากที่ต่างๆ แต่ละชีวิตเคยประกอบกรรมมาแล้วทั้งสิ้น จะมากน้อยก็สุดแล้วแต่บุคคล แต่เหตุไฉนชีวิตเหล่านั้น จึงต้องมาสิ้นสุดลงด้วยเหตุอันเดียวกัน และในเวลาเดียวกัน สถานที่เดียวกัน ชีวิตเหล่านี้มากมายนัก มาประสบเคราะห์กรรมจมน้ำตายลงพร้อมๆกัน ซึ่งนับว่าเป็นเคราะห์อันหนัก แต่ละชีวิตจะเคยประกอบกรรมอันร้ายแรงมาเหมือนกันหมดทีเดียวหรือ ดูไม่น่าจะเป็นไปได้ ทางที่ดีเราควรจะศึกษาชีวิตเหล่านี้ทีละชีวิต บางทีจะรู้ได้ว่า กรรมอันใดบันดาลให้เป็นไปเช่นนั้น บางทีเราอาจรู้ว่าความตายที่มาถึงคนเหล่านั้นพร้อมกันนั้น สำหรับบางคนอาจเป็นผลสนอง ตอบแทนความชั่วบางอย่าง บางคนอาจเป็นผลสนองความตั้งใจและความปรารถนา และบางคนอาจเป็นเพียงทางออก หรือมิฉะนั้นอาจเป็นแต่เพียงจุดจบในประโยคชีวิตที่ยืนยาว แต่ละชีวิตที่จะบรรยายต่อไปนั้น เป็นคำตอบอันกระท่อนกระแท่นที่มนุษย์ธรรมดาสามัญผู้มิใช่พรหมจะให้แก่กันได้เท่านั้นเอง ถ้าใครจะไปถามลอยว่ามันเกิดที่ไหน มันก็จะต้องตอบว่า มันเกิดที่เมืองสุพรรณ แต่ความจริงนั้นเจ้าลอยมันจะเกิดที่ไหนไม่มีใครทราบ ชื่อของมันที่เรียกกันว่าเจ้าลอย ทั้งละแวกบ้านนั้นเป็นการบอกประวัติของลอยอยู่ในตัว วันหนึ่งประมาณ30 กว่าปีมาแล้ว เวลาเช้าแต่ยังไม่สว่าง ยายพริมที่บ้านแกอยู่ริมคลอง ได้ลุกขึ้นตั้งหม้อหุงข้าวตามปกติวิสัยของชาวบ้านแถบนั้น เช้าวันนั้นเป็นวันหน้าหนาว ยายพริมก่อไฟแล้วก็นั่งผิงกองไฟอยู่ครู่หนึ่งเพื่อให้เลือดฝาดของแกซึ่งดูเหมือนจะขอดข้นเพราะความหนาวได้รับความอบอุ่นกระจายไปทั่วตัว ก่อนที่จะลงมือทำงานอย่างอื่นต่อไป ยายพริมเหยียดมืออันหยาบและหนา ข้อนิ้วแตกทุกข้อเพราะงานหนักที่สุจริตออกอังไฟ ปากก็เคี้ยวหมากคำแรกสำหรับวันนั้นและขณะนั้นเองหูของแกก็ได้ยินเสียงเด็กร้องแว่วๆดังขึ้นใกล้ๆบ้าน แกให้รู้สึกสนเท่เป็นหนักหนาเพราะบ้านแกอยู่ห่างบ้านคนอื่น และแกก็อยู่ด้วยกันสองคนกับเจ้าเถิก หลานชายอายุ9 ขวบของแก ซึ่งบัดนี้ยังนอนหลับสบายอยู่ในมุ้ง ยายพริมเงี่ยหูฟังให้แน่ใจ แต่เสียงเด็กร้องไห้ก็ดังอยู่เรื่อยๆแกนั่งอยู่นิ่งๆต่อไปอีกครู่หนึ่ง ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำอย่างไร เสียงนั้นดังมาจากท่าน้ำหน้าเรือน แต่ในที่สุด เมื่อเสียงนั้นดังอยู่เรื่อยๆไม่ยอมหยุด ยายพริมก็ผละจากกองไฟ ฉวยตะเกียงที่ตามด้วยน้ำมันปลาสร้อย มีแสงริบหรี่ เดินออกจากเรือนไปยังตีนท่า พอถึงตีนท่า ยายพริมก็รู้แน่ว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงอื่นแต่เป็นเสียงเด็กเกิดใหม่ อายุไม่เกิน10 วัน และเมื่อส่องตะเกียงไปที่บันไดท่าน้ำ ยายพริมก็เลยเห็นหม้อถนนใบหนึ่งลอยมาติดอยู่ ในหม้อนั้นมีเด็กผู้ชายเกิดใหม่กำลังตะเบงเสียงร้องเหมือนกับจะเรียกให้คนช่วย ยายพริมใจหายวาบ รีบก้าวลงบันไดไปยกเอาหม้อนั้นขึ้นมาอย่างบรรจง แกค่อยๆอุ้มเด็กนั้นขึ้นจากหม้อและกอดเอาไว้กับอก เมื่อได้รับความอบอุ่นจากตัวยายพริม เด็กนั้นก็หยุดร้องและเริ่มไซ้หน้าไปตามหน้าอกยายพริม พอแกเอาหัวนมของแกที่แห้งแล้งมาแล้วหลายปีใส่เข้าที่ปากเด็กนั้นก็ดูดอย่างพอใจไปจนหลับ ยายพริมนั่งอยู่ที่หัวบันไดนั้นนาน ลืมความหนาวจากอากาศนั้นเสียสิ้น มีแต่ความอบอุ่นอันเกิดจากความรักความเมตตาที่แกทุ่มเทให้แก่เด็กน้อยที่ไม่มีผู้ใดปรารถนานี้ นับแต่นาทีแรกที่แกหยิบขึ้นจากหม้อ สว่างแล้วยายพริมเริ่มมองดูรอบๆตัวแล้วก็ลุกขึ้นยืนอุ้มเด็กนั้นเดินกลับเข้าเรือนอย่างระมัดระวังประดุจว่าแกกำลังยกสมบัติอันมีค่า และตั้งแต่นั้นมา ยายพริมผู้ซึ่งผัวตายเสียตั้งแต่ยังสาวๆไม่เคยมีลูกก็เรียกเด็กคนนั้นว่าลูก และเลี้ยงเด็กนั้นมาจนเติบโต ตั้งชื่อว่าเจ้าลอยเพราะมันลอยมาติดบันไดท่าน้ำหน้าบ้านแกในเช้าตรู่วันหนึ่ง ยายพริมแกไม่รู้ว่าสัตว์ที่แกเอามาแนบไว้กับอกนั้นมิใช่มนุษย์ แต่เป็นงูเห่าที่มีพิษร้าย เมื่อได้ความอบอุ่นจนฟื้นชีวิตขึ้นมาแล้วก็จะกัดเอาร่างที่ให้ความอบอุ่นให้ชีวิตแก่มันนั่นเอง แต่ถึงแม้ยายพริมแกจะรู้แกก็คงจะยังเลี้ยงเจ้าลอยต่อไปเพราะความรักของคนเรานั้น บางครั้งก็มีมากมายจนทำลายตนเอง ยายพริมมีอาชีพขายผักผลไม้และของกินจุกจิกอีกหลายอย่างเช่นพุทราแผ่นและเครื่องจันอับ วันหนึ่งวันหนึ่งยายพริมก็พายเรือออกจากบ้านแต่เช้าเที่ยวพายเรือเร่ขายของไปจนตกบ่ายจึงกลับบ้าน เมื่อเจ้าลอยยังเป็นเด็กสอนเดินยายพริมแกก็ให้เจ้าเถิกหลานชายคอยดูมันอยู่ที่บ้าน แต่พอเจ้าลอยอายุได้สัก 8-9 ขวบยายพริมแกก็เอาใส่หัวเรือให้พายหัวไปทุกวัน ลอยมันหน้าตาดี ใครเห็นใครก็รัก บางคนที่ไม่เคยซื้อของจากเรือเยพลิมมาแต่ก่อนก็เริ่มซื้อเพราะความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าลอยที่ร้องเรียกอยู่ที่หัวเรือ ระหว่างนั้นยายพริมก็ทำมาค้าขึ้น ดีขึ้นทุกวัน เก็บหอมรอมริบซื้อทองใส่ข้อมือแล้วก็ซื้อสวนซื้อนาไว้ได้บ้าง เป็นที่รู้กันทั่วไปในละแวกบ้านว่า ยายพริมมีฐานะดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ถ้าใครมาพูดถึงเรื่องนี้กับยายพริม แกก็รับปากว่าจริงทุกครั้งไปพร้อมกับให้เหตุผลด้วยว่า ไอ้ลอยมันนำลาภมาให้ ตั้งแต่เลี้ยงมันมาก็ทำมาค้าขึ้นมาตลอด เห็นจะเป็นบุญของเด็กที่มันสร้างสมมา ฉันเองก็ตัวคนเดียวไม่มีลูกมีเต้า หาได้ก็เก็บไว้ให้มันนั่นแหละเพราะเลี้ยงมันมาเหมือนลูก พ่อแม่ของมันเขาใส่หม้อลอยน้ำทิ้งมันเสียแต่แรกเกิด เยพริม ไม่เคยปิดบังประวัติของเจ้าลอยเลยแกเล่าให้ทุกคนฟัง แม้แต่ตัวเจ้าลอยเองพอรู้ความแกก็เล่าให้ฟัง และอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้เอง ที่ลอยมันไม่มีความรู้สึกผูกพันต่อใครจริงจังมาแต่เล็ก และถึงมันจะติดเยพริมและร้องไห้ตามเวลาแกจะไปไหนมันก็ติดมือที่ขุนมัน มือที่เคยป้อนข้าวซื้อขนมให้มันกินเท่านั้นเอง ความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินไปกว่านี้ลอยมันไม่รู้จัก ส่วนเจ้าเถิกซึ่งยายพริมแกสอนให้ลอยเรียกว่าพี่นั้นเป็นเด็กอารมณ์ดีและรักเจ้าลอยเหมือนกับเป็นน้องของตัวแท้ๆ พอลอยมันรู้ความมันก็ข่มขู่เจ้าเถิกได้ทุกอย่าง เจ้าเถิกก็ตามใจและบางเวลาที่เจ้าเถิกจะขัดใจบ้างลอยก็ขู่ว่าจะฟ้องยายถึงความผิดต่างๆที่เจ้าเถิกมักจะทำอยู่เสมอ เจ้าเถิกก็ต้องยอมตามใจมันทุกครั้งไป เจ้าเถิกกับเจ้าลอยอายุต่างกัน9 ปี ฉะนั้นพอเจ้าลอยอายุ10 ขวบ เจ้าเถิกก็เป็นหนุ่มอายุ19แต่ลอยอายุ10 ขวบนั้นดูเหมือนจะมีกำลังใจกำลังปัญญามากกว่าเจ้าเถิกเมื่ออายุ19เจ้าลอยจึงอยู่ในฐานะที่จะพูดจาให้เจ้าเถิกเชื่อฟังได้เสมอไป ถ้าจะว่าไปแล้ว ถ้าหากว่ายายพริมมีคุณแก่ลอยในฐานะที่ชุบเลี้ยงมันมาให้มีชีวิต เจ้าเถิกก็มีคุณแก่มันในฐานะเป็นผู้ให้ความรู้ต่างๆที่จะดำรงชีวิตนั้นต่อไปได้ เจ้าเถิกสอนให้มันลงเบ็ดทอดแห บอกให้มันรู้ว่ารูปลาไหลอยู่ที่ไหน สอนให้มันรู้จักหาลูกปลาหมอเป็นๆมาเกี่ยวเบ็ดเป็นเหยื่อล่อปลาช่อน สอนให้ดักนกดักหนูและจักสานสอนให้มัดตอกเวลามุงหลังคา สอนให้เลื่อยไม้ไสกบและอื่นๆอีกสารพัด แม้แต่ความรู้สึกที่แบ่งออกเป็นผู้หญิงผู้ชาย เจ้าลอยก็ได้มาจากเจ้าเถิกทั้งสิ้น วันหนึ่ง ลอยมันตามเจ้าเถิกไปช่วยเขาเกี่ยวข้าวที่ทุ่งหลังบ้าน พอตกกลางวันผู้ที่ไปเกี่ยวข้าวก็กลับมานั่งกินของที่เขาจัดเลี้ยงแขกใต้ร่มไม้ใกล้ๆกับลานนวดข้าว กินข้าวกันเสร็จแล้วต่างคนก็ต่างถือเคียวมุ่งหน้าไปยังกลางทุ่งที่แดดส่องลงมาเป็นประกาย ลอยมันยังเป็นเด็กไม่มีใครสนใจเหลียวแลมันจึงหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ตั้งใจว่าจะนอนอยู่ที่นั่นจนบ่าย ลอยนอนอยู่พักใหญ่ๆมันก็ได้ยินเสียงคนพูดจากันหนุงหนิงเบาๆอยู่หลังกองฟางที่อยู่ไม่ไกลนัก ด้วยความสนใจประสาเด็ก ลอยค่อยๆเลียบเคียงแฝงคณาเข้าไปใกล้ๆค่อยๆชะโงกหน้าไปดูว่าเจ้าของเสียงนั้นจะเป็นใคร มันก็เลยเห็นเจ้าเถิกกับหญิงเพื่อนบ้านรุ่นสาวอีกคนหนึ่ง นั่งชิดกันจนผิดสังเกต จะว่าคุยกันตามปกติก็มิใช่ เพราะลอยมันจับคำไม่ได้ว่า เสียงเบาๆที่ออกมาจากปากเจ้าเถิกและหญิงสาวคนนั้นมีความหมายเป็นคำพูดว่าอย่างไร และมือของเจ้าเถิกนั้นก็ไม่ได้อยู่กับที่ เที่ยวจับ คลำลูบไล้เข้าไปใต้เสื้อผ้าสีน้ำเงินที่ปกคลุมร่างหญิงผู้นั้นอยู่ ลอยมันอ้าปากเหมือนจะตะโกนร้องเย้าเจ้าเถิกเล่นอย่างเคย แต่เสียงนั้นเหือดแห้งหายไปในลำคอ เมื่อมันเลยเห็นใบหน้าและแววตาของเจ้าเถิกในลักษณะที่มันไม่เคยเห็นมาแต่ก่อน ลอยนอนพังภาพเงียบกริบกับพื้นดิน ตัวแข็งเป็นไม้กระดาน ตาทั้งคู่โผล่ขึ้นเหนือคนาแฝงกอหญ้าอยู่อย่างไม่กระพริบ สิ่งที่เจ้าเถิกหนุ่มและหญิงสาวผู้นั้นกระทำต่อไปตามอนัตของธรรมชาติเป็นสิ่งที่ลอยไม่เคยเห็นมาแต่ก่อนแต่มันก็รู้จักทันทีด้วยสัญชาตญาณ และสัญชาตญาณนั้นก็เร่งเร้าหัวใจของมันให้เต้นแรงเป็นจังหวะ ความร้อนที่มันรู้สึกตามใบหน้าและเนื้อตัวนั้นร้อนยิ่งกว่าแดด ร้อนยิ่งกว่าไฟ ใจหนึ่งมันอยากจะหนีไปเสียให้ไกล ไม่อยากจะดู แต่ร่างกายของมันดูเหมือนจะมีกำลังอำนาจอีกอย่างหนึ่งมากดตรึงไว้กับที่ มิให้ขยับเขยื้อนได้ ตาของมันทางโพลงดูอากัปกิริยาของคนทั้งสองเหมือนกับจะดื่มด่ำภาพนั้นไว้
ชีวิตไม่ผิดนาว่าจะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้าด้วยวาสนา สร้างมาแต่หลัง